ราศีสิงห์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมปี 2565 ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้น ราศีสิงห์เดือนนี้ดาวอาทิตย์โคจรสถิตอยู่ในราศีกุม ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิรวมเรือนกับดาวพุธและดาวพฤหัส ซึ่งก็ได้ทำมุมเล็งลัคนาเกิดของคุณ ส่งผลนะคะให้คุณมีโอกาสที่ดีทางด้านการงาน จะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ให้คุณพบกับความสำเร็จ อีกทั้งนะคะยังส่งผลดีต่อการใช้คำพูด การเจรจาการติดต่อสื่อสารในเรื่องต่างๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำได้สำเร็จ มาดูในด้านการงาน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานโคจรสถิตร่วมเรือนกับดาวเสาร์อยู่ในราศีมังกรภายใต้ภพอริ งานจะไปเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหานะคะ หรือพวกเกี่ยวกับงานตรวจสอบ เดือนนี้นะคะจะเป็นอีกเดือนนะคะ ที่คู่หรือว่าหุ้นส่วนของคุณจะเข้ามามีส่วนร่วมกับงานของคุณทำให้เกิดความสำเร็จไปได้ด้วยดี แต่คุณก็ยังคงต้องสะสางปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆที่ยังค้างคาให้สำเร็จนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ ราหูโคจรอยู่ในราศีพฤษภภายใต้ภพกัมมะ แต่ในการทำงานของคุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปสู่แนวทางใหม่ๆมากขึ้น ทั้งนี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวการงานของคุณได้ตำแหน่งเทวีโชค ย่อมจะให้คุณแก่ชาวราศีสิงห์นะคะ การจะทำสิ่งใดก็จะได้มาโดยง่าย ปัญหางานค้างงานเก่าจะสบายมากขึ้นนะคะ จะสามารถแก้ไขได้ ช่วงต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนนะคะ ดาวอาทิตย์จะโคจรร่วมเรือนกับดาวพฤหัสอยู่ในราศีกุม ภายใต้ภพปัตตนิ คุณก็จะมีสติปัญญาที่ดี มีไหวพริบในการแก้ไขปัญหา คุณจะค้นพบไอเดียใหม่ๆในการทำงาน คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หากมีการลงทุนเพิ่มก็จะทำมาค้าขึ้น ใครที่ทำงานประจำอาจจะมีโชคดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุน นอกจากนั้นนะคะ งานที่ไปติดต่อกับทางไกลก็จะส่งผลดีเช่นกันค่ะ ด้านการเงินช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 18 มีนาคม ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ โคจรสถิตอยู่ในราศีกุมภายใต้ภพปัตตนิ ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์และก็ดาวพฤหัส คุณก็จะมีโอกาสที่ดีนะคะ ในการหารายได้ อาจจะไปร่วมลงทุนกับคนอื่น คุณก็จะมีรายได้มากขึ้น และคนที่ทำธุรกิจออนไลน์งานขายก็จะประสบความสำเร็จจะมีรายได้เข้ามาเป็นอย่างมาก คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับคำพูดก็จะมีเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง พอหลังวันที่ 18 มีนาคมไปแล้ว ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีมีน คุณก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะ บางคนอาจจะต้องจ่ายเงินไปกับการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย หรือว่าใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ด้านความรักของชาวราศีสิงห์เดือนนี้นะคะ คนที่ยังโสดหรือว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ ช่วงเดือนนี้ก็อาจจะยังไม่มีอะไรชัดเจนมากนักนะคะ บางคนก็อาจจะได้พบคนที่ถูกใจจากการทำงาน แต่ก็ยังไม่ใช่จังหวะตอนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองหรือว่าคนรักแล้วก็จะช่วยกันสร้างความมั่นคงในเรื่องของการเงินให้แก่กัน พอพ้นวันที่ 30 มีนาคมไปแล้วดวงความรักของชาวราศีสิงห์จึงจะเริ่มดีขึ้นนะคะ มีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจอดทนรอสักนิดนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ